สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ Wellnessmarkshop นะคะ บอกเลยว่าช่วงเนี้ยราคาทองขึ้นไม่หยุดเลย จนวันเนี้ยห้าหมื่นกว่าบาทแล้วนะทุกคน เวลาจะตัดสินใจซื้อทองเนี่ยก็คือแบบคิดหนักแหละว่าจะซื้อตอนนี้ดีไหมหรือว่าเฮ้ยทองมันจะลดลงเมื่อไหร่หรือมันจะเพิ่มขึ้นคิดหนักแหละแต่ว่า Wellnessmarkshop เขามีแจกทองค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปแอบดูผู้โชคดีที่ได้รับทองคำมูลค่าหนักหนึ่งบาทกันค่ะ
ตกใจมากกว่าว่าเฮ้ยได้ทองจริงๆเหรอนี่ยังไม่เชื่อตัวเอง เป็นคนไม่ค่อยมีดวงด้านนี้ค่ะก็บังเอิญได้ก็ดีใจ
ซื้อกระทะของ Korea King ไปค่ะ ไม่ได้ซื้ออย่างอื่นเลยค่ะ ซื้อแค่กระทะใบเดียว <laughs> ตอนที่ไลฟ์สดอะค่ะไม่ได้ดู แต่ว่าพอมีเจ้าหน้าที่โทรติดต่อมาว่าเราได้รางวัลก็เลยเข้าไปดูใน Facebook ว่าเออมันมีชื่อเราจริงๆ ตอนแรกรู้สึกว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า <laughs>
เปิดมาถึงก็กำลังจะจับรางวัลนะนะสักเดี๋ยวคนที่สองเอ๊ะเราคงไม่มีหรอกวะดูอื่นก่อน <laughs> ผ่านไปวันเปิดดูคนที่สามคนนี้ชื่อคล้ายๆนายกอะไรเงี้ยเฮ้ยนี่มันเรานี่วะ <laughs> ทีนี้ตัวหนังสือมันเล็กก็มองไม่เห็นนะออกแว่นขยายมาส่องคนที่สามเฮ้ยใช่เว้ยโอ้ดีใจอะ
เป็นกระทะ Korea King อะค่ะ ก่อนหน้านี้ซื้อมา สาม ใบแล้วในราคาปกติ ตัวนี้เห็นมีโปรโมชั่นมันมีตำหนิและราคาถูกก็เลยลองซื้อมาก็โอเคตำหนิแทบไม่เห็นน้อยมาก ใจติมใจติมบริการดีดีมากเลย
ใจดีไหมวันนี้กินทะเล ใช่ ด้วยความที่ลูกค้ามารับตรงกับวันสงกรานต์ที่ทางบริษัทจัดพอดีจัดไปเลยค่ะ
ตื่นเต้นอะค่ะ เพราะว่าไม่เคยได้ร่วมรายการอะไรแบบนี้เลย แล้วก็เพิ่งลองซื้อผลิตภัณฑ์จากบริษัทเนี้ยครั้งแรกก็เลยลองร่วมรายการดูดีกว่า แล้วก็ดันเป็นผู้โชคดีด้วยอะค่ะ
สำหรับใครนะที่ยังไม่เคยช็อปกับ Wellnessmarkshop แนะนำเลยครับว่าให้มาลองร่วมกิจกรรมแบบผมไม่แน่นะครับ ผู้โชคดีอาจจะเป็นคุณก็ได้ครับ